You Dez, you crazy, dog.
Man, that bitch loaded so fast. I'm about to.
โอเคได้เป็นแล้ว ปวดหัวจริงเลย โห มือถือแหลกจริงๆผมรู้สึกเริ่มเกลียดมือถือตัวเองแล้วเนี่ยแหลกจริงๆเลยผมจะต้องไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วมือถือใหม่ ท้าสายไฟมันไม่ได้นานขนาดนั้นเลยนะเพื่อนสีส้ม เวกด้าโอ้โห ตรงนี้ใช่ไหม โหอันนี้อยู่กันเป็นกลุ่มมากเลยอะ โอ้ย มือถือแหลกอะ มันเอาจริงนะ Among Us อะ วันนี้คืออยากจะปั่นคนหน่อยแล้วกันนะ แต่ไม่เอาดีกว่าไม่อยากปั่น ปั่นคนมาเยอะแล้วตอนที่แบบไม่ได้อัดคลิปอะเบื้องหลังบอกเลยเบื้องหลังตลก จริงๆครับผม เบื้องหลังตลกสุดยอดมาก เข้าอะ ดิซิก้าใครวะ บอกว่ามันกำลังแหลกอยู่เอา ผมบอกผมบอกไปว่าคุณโง่หรือไง ผมบอกไปว่าเดี๋ยวผมพูดก่อนว่า สีเหลืองเขาฆ่าสีส้มอะไร คุณไม่เห็นผมทำทักเหรอคุณโง่หรือไง ไม่โหวตได้เอาจริง อย่า เดี๋ยวมึงจะตายกันในนรกแน่ไอ้แก่ โอ้โห โหวตน่าจะโหวตสคริปต์ก่อน นี่แหละผมไม่อยากอยู่กับสีส้มก็แบบนี้แหละ ไปแย่มาจะ นี่ เอาเลยเอ้ยสีดำมาเลยความหวังของหมู่บ้าน โอเคหายแหลกแล้วเอ้า เฮ้ย เมินกูอีกไอ้แก่ ดู โคตรเชี่ย ถ้ากูเป็นหัวห้องกูแบนแม่งออกเลย เอาจริงนะ เออ ซิมต้าอยู่ตรงนี้แล้วมาโผล่นี้ได้ไงกัน เดี๋ยว ตะกี้ตาบอดเอ้ยไม่ได้ตาบอด <laughs> มันก็กดปุ่มไม่ดีแล้วจะให้ ดู สบายใจเลยนะ โอ้โหสบายใจเลยไม่ต้องแอค รอบนี้ผมจะปั่นให้ยับเลยต่อไปอ่ะ ผมจะเป็นคนสร้างห้องแล้วก็จะปั่นให้ยับเลยเอาแบบรัวๆเลย มึงกดเลย เฮ้ยอย่าบอกว่าสีเขียวเข้มหรือสีดำอ่ะ สรุปใครกันเนี่ย ไอ้สีน้ำตาลไปไหนวะ สีน้ำเงินอยู่ที่กล้องอ่ะ สีน้ำเงินคิวคิวตรงกล้องอ่ะ โอเค สุดยอดเลย ได้ปั่นแล้วอันนี้คือการปั่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ใครคัน เอฟ เอ อ๋อ ผมบอกเลย ถ้ามันมีโอ้ยดูดิมันโขด skip กันผมว่าสีน้ำเงินกับเขียวเข้มร่วมมือกันแน่เลย ร่วมมือกันโหวต skip เว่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  เป็นไงเป็นไง หัว โอเคกดโอ้ย อย่าดูดออก ดีเป็นไง หนูจะเอาเพื่อนแฟนมาช่วยเนี่ย นี่ไงเขียวเข้มกับน้ำเงินเล่นด้วยกัน สีสีเขียวเข้มกับสีน้ำเงินอ่ะสีน้ำเงินเป็นฆาตกรแต่แต่เขาไม่ฆ่าเขียวเข้มเป็นไงเห็นไหมร่วมมือกันแน่เลยชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่าร่วมมือกันอ่ะ เอางานเข้าแล้ว เห็นไหม ร่วมมือกัน เชี่ย อีกหน่อยเขาคงทำคลิปด้วยกันกับผมแล้วมั้ง เห็นไหม ปวดหัวเลยแค่คลิปเดียวนี่ก็ล่อไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยหยอก ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก โอเค สีเขียวเข้มกับสีน้ำเงินร่วมมือกันนะเอาจริง โอ้มันเล่นยากขึ้นอ่ะดู เออว่าใช่ ไปหาเขียวเข้มดิไปไปหาเพื่อนของเนง ไปหาเพื่อนของมึงนี่อยู่ไหนโอ้เอา มันมีค่าด้วยว่ะ เอ้าเหลืออีกเหรอโอเคยังเหลือ โอ้ผีเต็มเลยดูดิ ดูลายต่อไปก็จะเป็นสีดำนะ เอาดูจากทรงเพราะว่า สีน้ำเงินจะต้องคิวสีดำใช่ไหม ปิดประตูไม่ได้เอ้ย สีสีน้ำเงินกับสีเขียวเข้มมาด้วยกันครับถ้าเขาเขาไม่คิว โอเคมา ต่อตะกี้โววายไปก็ขออภัยด้วย โหร้อนจัดเลยตะกี้ สีน้ำเงินเขียวเข้มตะกี้ร่วมมือกันนะ ถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็กอคลิปไปดูก็ได้ เยอะหลัง เอา ชิบไก่ ชิบไก่ยังไงแก โหแหลกเลยอ่ะโอ้ย โอเคลื่นแล้ว ถึงเรามันก็บีบไปเลยดีบ้าเลยนะ แหลกด้วย ตอนนี้คือผมไม่อยาก ไอ้นี่ละ เอาจริงนะพูดเบาๆหน่อยแล้วกันนะพอดี อย่าพูดดังเจ็บคอ โอเคมีคนดูกล้อง ทำอะไร โอเคมา โอ้แล้วเดี๋ยวทำนั้นเสร็จแล้วนี่ โอ้น่าจะบักบักแล้วเก็บบักโอ้ สีเหลืองหายไอ้แก่ ดูกล้อง โอ้ยอย่าให้ผมอยู่กับเขียวอ่อนไม่เอา เขียวอ่อน น่าสงสัยแฮะ เดี๋ยวดูให้แน่ชัดว่าเขียวอ่อนใช่ impostor ป่ะ น่าจะดู การนำท้ากันเนาะ ที่ไหนวะ ใครเจอ สีดำเดี๋ยว ที่เวปอน จากนั้นก็ไม่ใช่เขียวอ่อนแหละ สงสัยใครไหม เจอที่เวปอนอย่างนั้นเหรอ ไม่โอเค มาเฟียออกเลย มาเฟียสปืนเอ้ยไม่ใช่ไม่เอาเพลงนี้พอละ รำคาญ จะโหวตสีแดงหน่อยรำคาญ ปวดหัวจริงๆเลยแก ควิด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เจ็ด บอกไปแล้วผมบอกแล้วโหวตสีแดงเลยผมรำคาญแล้ว รำคาญแล้ว <laughs> มีความสุข รู้สึกเหมือนได้แกล้งคนแล้วมันสนุกสนานเนาะ ไม่ แต่เออแต่ก็ดีแล้ว สีฟ้าอ่อนหรือเปล่า สีอ่อนจะไม่ใช่ก็ได้ ในตามความเป็นจริง ตัดไฟมันไม่มีผลอะไรหรอกน้อง โอ้ยสีน้ำเงินหาย สีฟ้าอ่อนวิ่งลงไปซ่อมไฟโอเค สีน้ำตาลกับสีดำมา ไฟดับมันดูกล้องด้วยนะครับแต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดตัดคอมนี่ดูไม่ได้เผื่อใครไม่รู้เนาะไอคนที่รู้ก็เงียบปากเออโทษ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 ทีละกัน อะไรมึง Get out the here Get out อย่ามาดู หนีดีกว่าเนาะ อยู่นี่แหละมา แยกกัน Get out the here ตะกี้ผมพูดว่าไงนะ ตอนนี้สีดำเว้ย หายแล้ว บอกไปว่าสีดำและสีเขียวอ่อนน่าสงสัยมาก สีดำลงท่อวอต ผมผมลืมดูผ่านกล้องเลย เออจริงแต่ผมแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าสีดำใช่หรือเปล่านะ ถ้าสีอ่อนไม่ใช่ก็นั่นแหละพอรู้นะ แต่อันนี้เราบทสีดำนะ ใช่ป่ะ อ่าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็สีเหลืองโกหกแต่ สีเขียวอ่อน สีเหลืองน่าสงสัยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะต้องจับตาดูแต่สีน้ำตาลไม่แน่ สีน้ำตาลไม่ใช่หรอกเนาะ เดี๋ยวดูดูทางกล้องแล้วก็ด้วยพอทักเสร็จแล้ว วันนี้จะดูให้แน่ชัดแบบ เฮ้ยสีน้ำเงินไปไหนเดี๋ยว What สีน้ำเงินหาย โอ้แหลกจริงๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีเหลืองมาแล้ว ดีดีเดี๋ยวแบบสีน้ำเงิน ใช่เปล่า มีศพไหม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  เออชิบหายกูโดนเล่นแล้วไง โอ้ get out of here สีน้ำเงินไม่ใช่มั้ง เดี๋ยวแบบ แบบหนึ่ง วนวนเพื่อดูความแน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวที่ security เฮ้ย เดี๋ยวสีเหลืองอย่าอย่าอย่าคิดฆ่าตัวตายมันไม่ใช่สีเหลือง ใช่สีเขียวอ่อนลงท่อ แล้วไปที่ห้องไฟเหอะ การปั่นก็สุดยอด รำคาญสีเหลือง เงียบปากไปสีเหลือง โอเคใช่เนี่ยมาเจียว คนที่ทำตัวน่าสงสัยมักจะโดน